ถ้าจะลงเลย อ่ะ ปาเสกไปไอ้ไอ้โยมาครับปาเสกไปด้วยปาเสกครับปิดปิดทุกปล่อย ครับเออ ครับอ่าเฮือพี่เลี้ยง เอาละไป <laughs> เออว่ากันไป เออขอบคุณครับทีมงานพวกกำลังสนใจนะที่ช่วยกันเก็บแล้วก็อี้หลุยเนาะ จากเอ่อก็หลวงสันติโรงเรียนร้านเนี่ยครับเดี๋ยวมาเพ่ครับก็หลวงสันติมาต้องห่วงเปิ้ลพ่อ
บ่าวสนพามาเบิ่งงานแข่งเรือ บ้านก้องลำพูนนะครับ
ภาษาด้วย ทอดดอนไก่ป่ากับลูกเจ้าพ่อศรีวิชัยหนองสลีกะถีจูสุมาทางเดียวกันสุมาปากกันนี้ไผเป็นไผเอาหมูไผเป็นไผน้ำแตกหน่ายหน่ายหน่ายเอาละเว้ยเอาละวะพ่อหลวงมาพ่อหลวงได้พ่อหลวงมาพ่อหลวงได้หายใจใหญ่แล้วไผมาพ่อหลวงมาหายใจมาทันพ่อหลวงมาหายใจมาทันเฮาอะไรยินเดี๋ยวพ่อหลวงมาว้าว เอามาระหว่างทิพยธรดอนไก่ป่ากับพ่อหลวงพาหนองสลีทิพยธรดอนไก่ป่าลูกเจ้าพ่อศรีวิชัยไผจะเด็ดเอาไปมาเอาละเว้ยเอาละวะได้เฮ้ยคนใหม่แล้วเนอะไผ่จะด้วยนี่นึงจะเอาเอาสู้กันไปเอาเอาละกันที่จะครับพี่หนานพอเด้อเด้อพี่หนานเด้อพวกนี้สูตรมีรู้นี้กันนะปวดรวมมันได้ไม่อากเราเอาละเขาทิพยธรดอนไก่ป่าลูกเจ้าพ่อศรีวิชัยมีไหนมารอดเอามาแล้วเอาไผ่เป็นไผ่เอาหมูไผ่เป็นไผ่เอา ลูกเจ้าพ่อศรีวิชัยครับได้ ครับมาแล้วครับได้มาครับลอกเข้ามาทิพยธรดอนไก่ป่าขันยากนะครับไอ้หนุ่มระบบคนตาลียุดเดินเอาแกเอามาแล้วครับมาแล้วครับมาตั้งหลักครับโดยเขาประจำที่กดเต้าน้ำหนองสลีแจกหว่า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  เขากับบอกเคยหาน้ำบนจานแจกเขากินกันมาอายุไปสามสิบมาหาน้ำหนองสลีแจกไปเนี่ยเอาแจกมาแล้วหว่าหว่าหว่า เอาละมาไอ้หนุ่มน้ำบนคนหนองสลีเอาเอาใครเป็นไผ่โบใครเป็นไผ่เอาไอ้หนุ่มน้ำบนคนดอนไก่ป่าปากกันนะครับวันนี้ไปเก้าคูเจ้าเอ้ยเจ้าพันกูไปก่อนพันพวกกูเจ้าคูเจ้า เอาเข้าตามช่องนะครับเข้าตามช่องนะครับ อย่าไปเปล่าเข้าตามช่องเออเข้ามาครับทิพยาธรครับด้วยน้ำใจนักกีฬาพายหนึ่งเส้นชัยครับตบมือกับทิพยาธรเดินกันไป